ปกติแล้วคณิตศาสตร์เนี่ยมันจะเรียนอย่างนี้1บวก1เท่ากับ2จบแต่อันนี้คือ1บวก1ทำไมถึงเท่ากับ2
อืม อ่า
สวัสดีค่ะ พบกับช่อง pungpeee
วันนี้นะคะเราก็จะมา เฮ้ยโทษทีมึง
สวัสดีค่ะ พบกับช่อง pungpeee วันนี้นะคะก็จะมาแนะนำคณะนะคะ ก็คือคณะเทคโนโลยีสารสนเทศนั่นเองนะคะ ที่มหาวิทยาลัย เทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีนั่นเอง หรือว่าบางมดนะคะเราไม่ได้มาคนเดียวนะคะ แต่เรามากับ
เอา ลูลู
ลูลูนะคะเอาเล่นมากับใครคะ
ดิดนะครับผมเป็นเพื่อนปอน เรียนอยู่เทคโนโลยีสารสนเทศครับปี2นะครับผม
ปี2เหมือนกันเราเป็นเพื่อนกันใช่ไหมคะ
ใช่แย่แย่แย่
เดี๋ยวเราจะมาแชร์ประสบการณ์นะคะ ที่2ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราติดมาได้ยังไงตอนนั้นน่ะมันเป็น TCAS ที่มี 5 รอบอ่ะ1
ใช่
2 3 4 5อะไรอย่างงี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาให้พี่ดิษพูดก่อนว่าติดได้ยังไง
ผมติดรอบ1นะครับ TCAS 1นะครับเป็นรอบ Portfolio นะครับติดในโครงการ AR นะครับหรือ Active Recruitment ของ SIT KMUTT นะครับก็ รอบ Portfolio เนี่ยเป็นยังไงก็ถ้าน้องหลายๆคนอยากจะเข้ารอบ Portfolio ก็คือทำพอร์ตนะครับใส่ผลงานที่น้องๆทำนะครับเกี่ยวกับคณะนั้นอย่างคณะเราก็จะเป็น พวกเขียนโปรแกรมแล้วก็จะมีในเรื่องเกรดนะเรื่องเกรดก็จะเป็นตอนนั้นจะเป็นคณิตอังกฤษแล้วก็วิทยาศาสตร์
อย่างปอนนะคะก็ติดรอบ port เหมือนกันรอบหนึ่งเป็นโครงการเรียนดีนะเพราะเกรดออกมาค่อนข้างสวยตอนมัธยมแต่ตอนนี้
เราจะไม่พูดถึงเกรดกัน
<laughs> ตอนนี้ก็นะคะตอนนั้นเกรดดีก็เลยยื่นรอบหนึ่งเลยนะคะอย่างแบบรอบ3รอบ4อาจใช้คะแนน PAT 1เป็นหลักมั้งเห็นเพื่อนบอก
ใช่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 
แต่ว่าปีนี้จะเป็นยังไงก็ศึกษาดีๆนะคะดูในเว็บมหาลัยได้
ใช่เพราะว่า พวกเราตอนนี้เราค่อนข้างที่จะแก่กันหมดแล้วนะครับตามไม่ทันแล้วอ่ะ
โอเค
ในช่วงหลังสัมภาษณ์นะครับก็จะเป็นการประกาศผลอะไรพวกนี้เราก็จะกลายเป็นนักศึกษาแบบเต็มตัวนะครับผม หลังจากนั้นก็จะเป็นการเปิดภาคเรียนเรียนอะไรปุ๊บตอนนี้เราอยู่ปี2แล้วนะเราก็อยากจะแชร์ประสบการณ์หรือวิชาที่เราเรียนกันมานะครับว่ามันเรียนเกี่ยวกับ topic อะไรมั่งนะครับอย่างแรกเลยที่เราเข้ามาแล้วก็เรียนเนี่ยก็จะเป็นการเขียนโปรแกรมนะครับเขียนโปรแกรมด้วย
อะไรบ้าง ใช่
Java นะครับ
เขียนภาษาจาว่า
ใช่ เขียนภาษา Java เป็นภาษาที่เขาบอกว่า stable ที่สุดมั้งนะก็จะมีการสอนเกี่ยวกับ
ใช่
Design Thinking นะครับการคิด แบบ ทีมนะครับการคุมทีมแล้วก็ทำโปรเจกต์แบบทีมนะครับ
ใช่พูดง่ายๆคือมันเหมือนวิชาแบบเป็นพื้นฐานของ IT ถ้าน้องๆคนไหนที่กลัวว่าไม่มีพื้นฐานเลยอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ต้องกังวลไปนะคะก็สามารถเข้ามาได้เพราะว่าอาจารย์เนี่ยจะปูพื้นฐานให้ตั้งแต่ศูนย์เลยแล้วค่อยเริ่มไปอย่างนี้
ใช่ ใช่ครับ
ไม่ต้องกังวลนะคะเพราะเราก็ไม่มี <laughs> อาทิตย์อาจจะมีบ้างแต่ว่าปอนอะไม่มีแต่ว่าก็ โอเคอะอาจารย์ก็ค่อยๆสอนไปเรื่อย
ใช่ครับนะครับแต่ที่เนี่ยเป็น Java
ๆสอนจาว่าก่อน
ใช่สอน Java เป็นเรื่องแรกเลยแล้วเป็นเรื่องที่บอกเลยว่าเดือดมากๆนะครับในช่วง midterm และ final นะครับ ก็จริงๆจริงๆมันปรับตัวค่อนข้างที่จะไม่ยากมาก
เราต้อง อยู่กับเพื่อนเอาไว้อะเออ
อยู่กับเพื่อนที่เก่งๆเพื่อนสามารถแบกเราได้
ใช่ใช่ ในคณะเนี่ยมันก็จะมีกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งนะครับ ที่เป็นเขาเรียกว่ามหาเทพ
ใช่
นะครับก็สามารถแบกเราได้นะครับ ก็แนะนำนะครับ
อ่ะนอกเรื่องมาเยอะแล้วเข้าเรื่องก่อน ก็จะมีหลังจากที่จะมีการสอนแบบ Design Thinking แล้ว
เขียนโค้ดด้วย
แล้วต่อมาก็จะเป็นวิชาเกี่ยวกับ Front End นะครับ Front End คืออะไรก็คือการเขียนออกแบบหน้าเว็บนะครับ
ใช่
และการเขียน HTML อันนี้ก็น่าจะเป็น basic ที่ทุกคนน่าจะรู้ HTML CSS JavaScript นะครับ ก็จะเป็น Front End เขาเรียกว่า Front End Developer นะครับเป็นการปู basic นะครับ ชื่อวิชาว่า Web Tech Web Technology นะครับ
เทคโนโลยี
ต่อมาเรื่อยๆนะครับ คุณบอลจะมาจะออกแนวคณิตหน่อยนะเป็นวิชาอะไรครับ
เรียนทุกอย่างเลย ต่อไปก็เรียน static ก็คือเรียนสถิตินะคะ เรียนแบบโปรแกรมแบบวิเคราะห์แบบพวก Data
อาจจะงงแต่ว่าเรียนไปเดี๋ยวก็งงอยู่ดี
ออกประมาณแบบ Data Analysis นะครับ
ใช่นะคะเป็นแบบสถิติอะไรอย่างนี้ตอนเรียนตอนม.6 มาใช่ไหมแล้วก็มาเจออันนี้อีกอันนี้คือเรียนแบบ Excel ใช้โปรแกรม Excel ด้วยควบคู่กันไป
จริงๆก่อนจะถึงวิชา Stat เนี่ยก็จะเป็นวิชา Discrete Math
อ๋อ
โอ้
มีคณิตศาสตร์ด้วย
อันนี้คือจะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นความน่าจะเป็นนะครับไม่คำนวณถามว่าคำนวณเยอะไหมก็ไม่มากนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นความน่าจะเป็นแล้วก็วัด logic ในหัวเรามากกว่า
ปกติแล้วคณิตศาสตร์เนี่ยมันจะเรียนอย่างนี้1บวก1เท่ากับ2จบ แต่อันนี้คือ1บวก1ทำไมถึงเท่ากับ2คิด logic แบบนี้นี่คือวิชา Discrete Math ที่เด็กไอทีทุกคนเนี่ยจะต้องพบเจอ
ใช่
วิชาหนึ่งที่เป็นวิชาที่ต้องบอกว่าสนุกและเป็นตัวร้ายอีกตัวหนึ่งในคณะเราเลยก็คือ
สนุกเหรอ
Network นะครับผม
Network
ก็จะเรียนเกี่ยวกับสายแลน
เชื่อมต่อยังไง
ใช่ไฟเบอร์ใช่ไหมครับคุณตะก้อง
ต้องบอกมาว่าวิชาทั้งหมดนี้ที่พูดมาเป็นแค่ส่วนหนึ่งนะครับ ยังไม่ได้เป็นประสบการณ์จริงๆ เพราะทุกคนต้องไปเจอถ้าเข้าคณะนี้ยังไงก็ต้องเจออยู่แล้ว
เรียนทุกอย่างเลยเรียน
ใช่ทุกอย่างจริงๆที่เป็น basic นะครับของไอทีนะครับผม
ที่ฟังมานะคะน้องๆอาจจะแอบเครียดนิดนึงหรือเปล่าไม่รู้นะคะ
เครียดแน่นอน
เพราะว่าแต่ว่าไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะว่าคณะเราเนี่ยไม่ได้มีแต่เรียนอย่างเดียวแน่ๆแต่ว่ามีกิจกรรมแบบโอ้โหแบบเบิ่มๆเลย
ใช่ เยอะเยอะเยอะมากๆนะครับ
มาก ใช่เช่นกิจกรรมหนึ่งที่มีมาทุกปีเลยนะคะ ก็คือกิจกรรม Hello World นั่นเองก็คือเหมือนกิจกรรมที่เหมือนเป็นพี่สอนน้องใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ครับใช่พี่สอนน้อง
ไม่มีอาจารย์มาเกี่ยวข้องโดยตรง ถ้าเราแบบว่าอยากถามแล้วก็ถามรุ่นพี่ได้เลยทำให้เรารู้สึกว่าไม่เกรงอ่ะแบบไม่ต้องเกรงเหมือนถามอาจารย์อะไรอย่างนี้นะคะ
แบบมีวิชาต่างๆ เช่นแบบเขียนเว็บบ้างแบบ
ก็จะแยกเป็นสายกันไปเป็นแบบ
มีหลายสาย
ใช่ แล้วก็พอถึงวันสุดท้ายก็จะมารวมการ present นะครับ
แนวนั้นแล้วก็มีอะไรอีกที่แบบที่ดิดเข้าอ่ะ
ก็ จริงๆส่วนใหญ่ที่คนเข้ากันเนี่ยก็จะเป็น
สันทนาการของคณะเราแล้วก็จะเป็น
อ่ะเออใช่
SIT Music นะครับ
อ่า
รวมถึง MC ด้วย
ใช่
ใช่แล้วรวม
อืม
พี่เนี่ยก็จะอยู่ในส่วนของ SIT Music นะครับผมก็
เป็นกิจกรรมแบบชมรมวงดนตรีของคณะเราอืม
ใช่เป็นจุดเป็น
เขาเรียกว่าเป็นกลุ่มคนที่
กลุ่มคน
อยากผ่อนคลายจากการเรียนนะครับ ก็มาเล่นดนตรีให้คณะอะไรพวกนี้ครับเวลามีงานนะครับงานปัจฉิมงานอะไรพวกนี้ใช่
อืม อืม ใช่พี่ดิษคะ
ครับผม
แล้วรุ่นพี่คณะเราเนี่ยจบไปส่วนใหญ่ทำอะไรบ้างคะ
เท่าที่ผมรู้มาเนี่ยก็จะเป็น
อืม
นักพัฒนาเว็บนะครับ จะเป็น Front End Developer นะครับก็คือ
อ่า
คนที่เขียนหน้าเว็บนะครับทำหน้าเว็บให้มีฟังก์ชันกดอะไรต่างๆนะครับ
อ่ะเขียนโค้ดเออเขียนโค้ดนั่นแหละ
ใช่เขียนโค้ด
แล้วก็จะเป็น web designer จริงๆ จบคณะเราไปนี่ไม่จำเป็นต้อง
เขียนโค้ด
เขียนโค้ดไปตลอดนะครับผมก็จะเป็นการออกแบบวางโครงของเว็บนะครับ ให้มันเป็น
อืม
Layout อะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็จะมี Database Admin นะครับ Database Admin คืออะไร Database คือ
ที่เก็บข้อมูลนะครับ
อ่าจัดการฐานข้อมูลอ่า
ใช่ Database Admin ก็คือคนที่คุมฐานข้อมูลเป็นคนควบคุมนะครับฐานข้อมูลนั้นนะครับเป็นคนดูแลนั่นเองนะครับ
แล้วก็จะเป็นNetwork Admin นะครับ ก็จะเป็นคนคุมเกี่ยวกับเครือข่ายนะครับ
อืม
ก็เหมือน
มันก็ feel เหมือน Database Admin แต่คุมคนละอย่างกันนะครับก็ประมาณนั้น
อืม
สามารถไปหาดูเพิ่มเติมได้สายไอทีนี่ไปได้หลายสายนะครับ จะเป็น content ก็ได้ หรือจะเป็น production ก็ได้อะไรพวกนี้นะครับ
ก็จบไปแล้วนะคะ จากที่พูดแนะนำเรื่องคณะมาต่างๆนะคะ
ใช่
น้องๆก็อาจจะมีกำลังใจหรือแบบ inspiration อะไรหรือเปล่าที่แบบว่าอยากเข้าแล้วอยากแบบไปเตรียมทำ port แล้ว
ใช่ใช่
ถ้าน้องคนไหนนะคะ ที่ยังไม่รู้ว่าจะทำ port ยังไง หรือว่าไม่รู้ว่า port มันควรเป็นแนวไหนอะไรอย่างนี้นะคะ ก็สามารถ จ้างเพื่อนของพี่คนหนึ่งนะคะ ก็คือเดี๋ยวขึ้น IG มาให้อาชิ ตรงนี้ได้เลยนะคะไปศึกษาเพิ่มเติมได้ ไปทักไปหาพี่เขาได้แล้วก็การเรียนมหาลัยนะคะ ถ้าน้องจัดเวลาบริหารเวลาดีๆเนี่ย เราก็อาจจะมีเวลาว่างเยอะนะคะ แบ่งเวลาอ่านหนังสือ แล้วก็แบ่งเวลาการทำอะไรต่างๆ งานอดิเรกของเรานะคะ เช่นพี่ดิษเนี่ยทำอะไรอยู่นะ ไหนขายช่องสิ
ก็ ขายช่องนะครับ <laughs> ก็สำหรับพี่นะครับมีช่องนะครับ เกี่ยวกับพอดแคสต์นะครับทำเกี่ยวกับการบันเทิง แล้วก็เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์นะครับ ชื่อช่องว่าวิทฐานพอดแคสต์นะครับผม
นี่ค่ะ นี่เลย ฟังตอนไหนได้บ้าง
ก็
ฟังตอนอาบน้ำได้ไหม
ฟังตอนไหน ฟังตอนอาบน้ำแล้วแต่นะครับจะฟังตอนนอนนี่ก็น่าจะหลับได้เหมือนกันนะครับ
โอเค
โอเคก็ประมาณนี้ครับ
อยากรู้อะไรเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวพี่ดิษจะไปตอบให้หมดเลย <laughs> อย่าลืมกด subscribe ให้ช่องพี่ด้วยนะคะ บ๊ายบาย แล้วก็ช่องพี่ดิษด้วยนะ <laughs> แล้วก็บ๊ายบาย <laughs> ตลกอ่ะ